ໂອ້ໂຫ ຜູ້ໃດເຫັນຂ່າວທຸກຄົນເນາະ ການສຶກສາລາວໃຫ້ຮຽນຟຣີໃນວິທະຍາໄລບາງແຫ່ງ. ໃນເມື່ອກ່ອນຢາກຮຽນຊິເປັນຊິຕາຍ ຫາເງິນເອົາແທ້ວ່າເພື່ອໄປຮຽນຢູ່ໃນມະຫາໄລ ເພື່ອໄປຮຽນຢູ່ວິທະຍາໄລ, ແຕ່ປັດຈຸບັນນີ້ປະກາດຫານັກຮຽນມາຮຽນຟຣີ. ການສຶກສາລາວມັນມາເຖິງຂັ້ນນີ້ແລ້ວບໍ່? ຍ້ອນສາເຫດໃດ? ຜູ້ໃດມີຄວາມຮູ້ ຫຼືວ່າມີຄຳຄິດຄຳເຫັນເນາະ ແບ່ງປັນຄວາມຮູ້ກັນເນາະ. ຂ້ອຍພໍສະຫຼຸບຄ່າວໆ ໄວລຸ້ນລາວເຮົາອາຍຸປະມານ
นั่นแหละพี่น้องเนาะ ก็เป็นคลิปของหนุ่มลาวนะ ที่มาทำงานในประเทศไทยเนาะ ຊຶ່ງວ່າບ່າວຍອດໄດ້ເຫັນແລ້ວກໍຈະມາອອກຄຳຄິດຄຳເຫັນເນາະມື້ນີ້. ຄືຈັ່ງໜຶ່ງແຫຼະ ຄົນລາວກໍຍອມຮັບດ້ວຍວ່າເສດຖະກິດເນາະ ປີນີ້ເນາະ 2-3 ปีที่ผ่านมานี่แย่มากๆ เนาะ จาก 5-6 ปีที่แล้วนะพี่น้อง ไอ้เงินเนาะ ค่าเงิน เงินบาท เงินบาทกับเงินกีบ เมื่อก่อน 100 บาทก็อยู่ที่ประมาณ 25,000 กีบ แต่ปัจจุบันนี้นะพี่น้อง 60,000 เนาะ 5,000 กีบแล้วนะ ต่อ 100 บาท มันเกือบสองเท่าเนาะ ทำให้คนลาวไม่มีเงินส่งลูกไปเรียนเนาะ ปัญหาหนึ่งแหละ ไม่มีเงินส่งลูกไปเรียน เพราะว่าการทำงานที่ สปป ลาวเนาะ พ่อแม่ก็อาจจะทำไร่ทำนาเนาะ ทำสวน ทำให้เงินที่เคยได้ปีละ 10 ล้าน 20 ล้านกีบ ปีหนึ่งนะ มันไม่พอที่จะมาส่งลูกเรียนจบเนาะ หรือว่าจบ ม.7 เนาะ แล้วไปเรียนต่อไม่สามารถทำได้ และสองเนาะพี่น้อง สิ่งที่คนลาวปฏิเสธไม่ได้เลยว่า เขาจะมองถึงอนาคตว่าลูกไปเรียนเนาะ พ่อแม่นะเขามองลูกว่าไปเรียน ไปเรียนเพื่ออะไรเนาะ ทั้งที่จบมาแล้วก็ไม่ได้มีงานทำเนาะ มีแต่ความรู้เนาะ ดีไหมความรู้ ดีถ้าหากว่าเรามีเงินทุนซัพพอร์ตลูกจริงๆ นะ แต่ทางฝั่งลาวเนี่ย ก่อนที่ลูกจะเรียนจบมหาลัยเนาะ ปริญญาแบบนี้ บางคนขายนาหมดไปสองสามที่นะ กว่าจะได้เป็นข้าราชการครูเนาะ ได้เป็นทหาร ได้เป็นแพทย์ ได้เป็นหมอ บางคนขายนาหมดไปสองที่สามที่ เพื่อส่งลูกเรียนเนาะ แต่ปัจจุบันนี้ส่งเรียนไปเนาะ ถ้าเป็นแพทย์เนาะ ก็มีแพทย์อาสาเนาะ แปลว่าเป็นแพทย์เนาะ แล้วก็พยาบาลเนี่ยจะมีอาสา จะไปทำงานฟรีเนาะ ด้วยการที่เอาเงินเราเองนั่นแหละ เติมน้ำมันเพื่อไป ทำงานว่าซั่นซะ ถือว่าปัวคนไข้แบบนี้ก็ฟรี ครูก็เหมือนกัน มีครูอาสาที่สอนฟรีเนาะ มันเลยทำให้เห็นจุดๆนี้ที่คนลาวเนาะ ที่ไม่ค่อยมีเงินอยู่แล้วเนาะ พอมีเหตุการณ์แบบนี้เนาะ เศรษฐกิจไม่ดี มันก็ยิ่งย่ำแย่ว่าคนจะส่งลูกไปเรียนทำไม ได้เงินเดือนน้อยเนาะ ถ้าหากว่าเป็นครู เงินเดือนน้อยเนี่ย เขาชอบนะ เขาก็ไม่ได้ติเนาะ คือคุณครูเนาะ สมมุติว่าคือบ่าวยอดรักในอาชีพครู ที่บ่าวยอดอยากจะไปสอนเด็กเนาะ เงินเดือนน้อยเนี่ย เดือนละ 2 ล้านกีบเนาะ หรือประมาณ 3,000 บาทเนี่ย บ่าวยอดก็ไปนะ ถ้าบ่าวยอดชอบ แต่พอทีนี้คือไปแล้วมันไม่ได้เลยเนาะพี่น้อง บางคนสอน 5 ปี 10 ปี ไม่ได้เงิน 5 ปีนี่เนาะ ไม่ได้เงิน ถ้าเราเอาตรงนี้ เวลาตรงนี้มาหาเงินเลี้ยงครอบครัวเนี่ย บ่าวยอดคิดว่าได้หลายแสนบาทนะ ถ้ามาทำงานไทย 5 ปีเนี่ยเนาะ อย่างต่ำๆก็แสน 2 แสนแล้ว 5 ปี แต่พอทีนี้คือเขาสอนฟรี ไม่มีเงินเดือนเนาะ ตรงนี้ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งที่เรียนจบมาแล้วไปสอนแล้วยังไม่ได้เงินเดือนเนาะ ได้น้อย แต่ก็ยังไม่ได้เลยนะ ต้องสอนฟรีอีก 2 ปี 3 ปี เป็นพยาบาลเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ทางบ้านบ่าวยอดเนี่ยเพิ่นจะเรียกว่าแพทย์เนาะ เรียนจบแพทย์ประมาณนี้ ถ้าฝั่งไทยก็คือคล้ายๆว่าพยาบาลเนาะ ก็เป็นอาสาก็มีเนาะ แล้วคนที่จบหมอเนาะ ก็เป็นอาสาก็มีเนาะ สิ่งที่เราได้เห็นนะ ถามว่าเงินเดือนเยอะไหม มันไม่ได้เยอะเนาะ แต่ว่ามันไม่ได้ได้เลยนะ จากส่งลูกเนาะ เรียนหมดไป 3-4 แสนบาท ขายนาไปหมดสามที่สี่ที่ แต่ก็ยังไม่ได้มีโอกาสที่จะได้รับเงินเดือนเลยนะเนาะ คุณยังไปทำงานฟรีๆอีกนะ ถ้าคุณไม่เรียนแบบว่าปริญญาเหมือนกันเนาะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้สายข้าราชการเนาะ หรือว่าเรียนไอทีเนาะ เรียนที่เป็นแบบว่ามีการศึกษาดีๆนะ ก็ไม่ใช่ว่าจะได้อนาคตดีเนาะ เงินเดือนก็แค่ 2 ล้าน 3 ล้านเนาะ ถ้าเป็นเอกชนก็ได้ 3 ล้าน สมมติว่าทำงานกับเอกชน มันไม่ถึงกับว่าที่เรา เพราะว่าการเราเรียนเนาะ มันไม่ใช่แค่ โอ้ย เรียนจบไปไม่ได้ใช้ตังค์ หมดตังค์เยอะเนาะ กว่าจะได้ไป สมมุติว่าไปเส็งเนาะ ไปสอบเข้าอะไรพี่น้องเนาะ ถ้าบ้านบ่าวยอดคือไปเสัง เดี๋ยวบ่าวยอดจะอธิบายเนาะ อธิบายในคลิปนี้เลย คือไปเสังนี่ก็คือไปสอบเนาะพี่น้องเนาะ สอบเข้า คือบ้านบ่าวยอดคือเสัง เสังก็คือสอบนั่นแหละเนาะ เดี๋ยวบ่าวยอดจะ เพราะว่ามี FC หลายคนที่ว่าถามว่าเสังคืออะไรเนาะ เดี๋ยวบ่าวยอดจะตอบในคลิปนี้เลย คือบางคนไปเสังเข้า เสังติดเนาะ แต่อาจจะเส้นสายไม่ใหญ่ ก็ไม่ได้ไปอีก แล้วก็ต้องเอาเงินมายัดใต้โต๊ะเนาะ เอาแบงค์พันมาแทงอีกเนาะ ถ้าแบงค์ลาวหรือแบงค์เงินกีบนี่เนาะ อาจจะไม่ได้คมพอ ถ้าเป็นแบงค์เงินบาทเนี่ยอาจจะคมเนาะพี่น้อง อาจจะแทงได้แบบว่าทะลุเป้าเลย นี่มันทำให้เห็นว่าสิ่งเหล่านี้นะ มันยังอยู่เนาะ มันยังอยู่กับคนลาวเราที่เราทำอะไรเราก็ต้องใช้เงิน ทั้งที่คนลาวเนี่ยเราก็จนอยู่แล้วนะ คนลาวเราเนี่ยเราก็จนอยู่แล้ว แต่ยังมีเหตุการณ์เนาะ ที่ว่าก่อนสมัครเรียนเราก็ต้องเอาแบงค์พันแทงเนาะพี่น้อง อาจจะ 5 ใบ 10 ใบก็แล้วแต่เนาะ หรือว่าถ้าเป็นแพทย์หมอเนาะ ถามว่ามีไหมที่สอบเข้าเสังเข้า มีเหมือนกัน แต่ต้องใช้แบงค์พันถึง 100 ใบนะ อ้าว ยังไม่ได้เรียนเลย ต้องเอาแบงค์พันแทง 100 ใบ นี่แหละพี่น้องที่ทำให้คนลาวเนี่ยไม่ไปเรียน ทำไมไม่ไปเรียน เอา ก็กูจะได้ไปเนี่ย กูต้องเอาแบงค์พันแทง 100 ใบนะ พ่อแม่กูต้องขายนาขายที่เนี่ย หลายสิบไร่นะ กว่าจะได้ 100,000 บาท ที่เป็นป่าเป็นดงเนาะ นี่แหละมันสิ่งที่ทำให้ว่าคนลาวทำไมไม่เรียนเนาะ ไม่เรียนก็เพราะว่าอย่างนี้แหละ หนึ่ง เรียนไปได้อะไรเนาะ ก่อนที่จะจบกูต้องเสียอะไรเนาะ เรียนจบแล้วได้อะไร มันกลับวนเวียนมาในสิ่งเดิมๆ เหล่านี้ สิ่งที่เราไม่ได้หลุดพ้นนะเนาะ เราไม่ได้หลุดพ้น ขนาดที่ว่าจะไปสอบเข้าก็ต้องเอาแบงค์พันแทงก่อน ที่สอบก็มีเนาะ ไม่ติด เพราะคุณไม่ติด คุณไม่มีแบงค์พัน นี่แหละมันสิ่งที่ทำให้เห็นว่าคนลาวเนี่ยมันไม่เรียน หนึ่ง ใช้เงินเยอะ สอง ได้เงินเดือนน้อยเนาะ เสียเงินเยอะแต่ได้เงินเดือนน้อย แล้วใครจะไปเรียนเนาะพี่น้องเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ผู้ใดคิดเห็นแบบใดก็คอมเมนต์เข้ามาเบิ่ง สำหรับมื้อนี้บ่าวยอดจะขอลาพี่ลาน้องไปก่อน สวัสดีครับ.